ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้เรามาติดตามการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยและทั่วโลกกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยเป็นข้อมูลวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้เนี่ยนะครับ ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน เสียชีวิตไปแล้ว สองแสนห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสอง คน รักษาหาย หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเจ็ด คนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูสถานการณ์ในประเทศที่ค่อนข้างรุนแรงอย่างในรัสเซียเนี่ยนะครับ ศูนย์ปฏิบัติการรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในรัสเซีย เขาได้เปิดเผยว่าเมื่อวันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม หกสาม เนี่ยพบผู้ป่วยเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รายใหม่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นับเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะครับ ที่พบผู้ป่วยกว่าวันละ หนึ่งหมื่น คนนะครับ ในรัสเซียเนี่ยสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับ ทีนี้ในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นสหรัฐอเมริกานะครับ มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งล้านสองแสนสามพันแปดร้อยเก้าสิบสอง คน และเสียชีวิตไป เจ็ดหมื่นหกร้อยสี่สิบหก คนนะครับ อันดับสอง สเปนติดเชื้อ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน เสียชีวิต สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสาม คน ในอิตาลีติดเชื้อ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสิบสาม คน เสียชีวิต สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบห้า คนนะครับ และอันดับสี่นะครับ พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ก็คือในอังกฤษนะครับ สหราชอาณาจักร ติดเชื้อ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบ คน และเสียชีวิตถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง คนนะครับ และนี่ก็คือสถานการณ์ในต่างประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีประเทศอื่นอีก อ่า ค่อนข้างรุนแรงอีกหลายประเทศเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูในประเทศไทยของเรา อ่า ประจำวันที่หกกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับ เมื่อวันที่ห้าเนี่ยเราพบไปหนึ่งรายนะครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ วันที่หกเราก็พบเพิ่มอีกเพียงหนึ่งราย นะครับ โดยมีการแถลงนะครับว่า ในประเทศไทยเนี่ยพบผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบห้า ราย แล้วก็พบผู้ป่วยรายใหม่หนึ่งรายนะครับ รวมแล้วเนี่ยมีผู้ป่วยสะสม สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ แล้วก็รักษาหายแล้ว สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย ยังอยู่ในโรงพยาบาลอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายนะครับ โดยผู้ป่วยยืนยันรายใหม่เนี่ยจำนวนหนึ่งรายในวันนี้เป็นผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากประเทศรัสเซียเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อาชีพพนักงานนวดโดยเริ่มป่วยเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมด้วยอาการไข้ไอมีเสมหะเจ็บคอปวดศีรษะหายใจเหนื่อยและก็เมื่อวันที่สามพฤษภาคมได้เดินทางโดยเครื่องบินกลับมาจากประเทศรัสเซียโดยมีผู้ร่วมเดินทาง เจ็ดสิบ คนมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิจึงได้เข้าในสถานที่กักกันของรัฐบาลจัดไว้ในโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการนะครับส่วนผู้เสียชีวิตรายที่ห้าสิบห้าเนี่ยเป็นผู้ป่วยชายสัญชาติออสเตรเลียอายุ หกสิบเก้า ปีนะครับเป็นผู้จัดการโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงามีโรคประจำตัวก็คือโรคหอบหืด และวันนี้เนี่ยนะครับนายแพทย์ทวีสินได้กล่าวว่ามีการให้คำนิยามผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคล่าสุดนะครับโดยผู้ป่วยที่มีอาการไข้หรือมีอาการคล้ายโรคไข้หวัดสามารถเข้าตรวจได้ทันทีนะครับรวมทั้งอาจจะมีการเพิ่มในผู้ป่วยที่ต่อมรับรู้กลิ่นทางจมูกเปลี่ยนแปลงไป ตรงนี้เนี่ยให้อยู่ในนิยามของผู้ป่วยที่ต้องเข้าเกณฑ์การสอบสวนโรคโดยจะนำนิยามใหม่เนี่ยมารายงานที่สบคให้ประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าประชาชนทุกคนเนี่ยจะต้องรับทราบเพื่อที่จะได้นำผู้ป่วยเนี่ยเข้ามารักษาและตรวจให้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าผู้ป่วยที่มีอาการไข้มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ รวมถึงต่อมรับรู้กลิ่นทางจมูกมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะต้องเข้ารับการตรวจวินิจฉัยหรือการสอบสวนโรคนะครับ และในเรื่องที่เรากำลังติดตามและให้ความสนใจกันนะครับก็คือ ผู้ป่วยจำนวน สี่สิบ รายในจังหวัดยะลาเนี่ยนะครับที่ในการตรวจครั้งแรกพบว่าผลการตรวจในติดเชื้อและต่อมาพบว่าผลการตรวจเป็นลบวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่า การค้นหาเชิงรุกในจังหวัดยะลาที่พบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อผลเป็นบวก สี่สิบ รายเนี่ยนะครับภายหลังมีการตรวจสอบและนำเชื้อไปตรวจที่ศูนย์ห้องปฏิบัติการกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จังหวัดสงขลาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าผลเป็นลบทุกรายนะครับและก็สรุปได้ว่าผลออกมาเนี่ยขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงจึงมีการส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการแห่งที่สามก็คือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศไทยในการตรวจหาเชื้อนะครับโดยวันที่หกพฤษภาคมเนี่ยที่ศูนย์แถลงข่าวของรัฐบาลทำเนียบรัฐบาลโดยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ สิบเก้า นะครับ ได้แถลงความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับว่าในเบื้องต้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้รายงานว่าใน สี่สิบ รายเนี่ยไม่พบผู้ป่วยยืนยันนะครับผลการตรวจออกมาเป็นลบทุกราย นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวดีนะครับว่าวันนี้เนี่ยในการตรวจ สี่สิบ รายที่จังหวัดสงขลาเนี่ยผลออกมายืนยันแล้วนะครับตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่งไม่พบผู้ป่วยยืนยันนะครับผลออกมาเป็นลบทุกรายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ พบผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่ง รายทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสม สองพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ราย นะครับแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มอีก หนึ่ง รายทำให้มียอดสะสมเสียชีวิต ห้าสิบห้า ราย รักษาหายแล้วนะครับ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ราย ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม รายนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันต่อไปในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ